สวัสดีครับต้อนรับสู่จันทบุรีนะครับ วันนี้ก็พาปลานวลจันทร์ทะเลนะครับ มาปล่อยที่จันทบุรีนะครับ บ่อน้องเอ็มนะครับ กี่เดือนเราจะมาจับดีเนี่ย หกเดือนพอไหม
สักเจ็ดเดือนดีกว่า
เอาเจ็ดเลยนะแถมแถมให้เดือนหนึ่งโอเคตัวได้ใหญ่ๆ เริ่มละเริ่มเริ่มปรับน้ำสภาพได้ละคึกคักละ
เจ้าของเขาต้องลงเราลูกน้องอยู่ข้างบน
<laughs> ลงมาช่วยก็ดีนะพี่
เอาเปิดเลยไหม
นะผมผมว่ามันจะง่ายกว่า <laughs> พี่เอาถุงนี้ก่อนครับถุงนี้มันมันค่อนข้างฟีบละ
ก็ก็มีแต่ช้างคนเดียวแหละที่เป็นห่วงมิ้วอ่ะ
นั่น
กลัวมิ้วเป็นลม
<laughs> ถึงแดด
มาแป๊บเดียวเป็นคนเมืองจันทร์แล้วอ่ะ
ถึงแดดจะแรงเราก็จะสู้ <laughs> นะครับนี่ดูปลา
มามาจนคนแถวนี้เขาเรียกเสี่ยไปหมดแล้วมิ้ว
ปรับ ปรับสภาพนะครับเป็นไง
เนี่ยบางกะชัย
โอเคแล้วนะครับ อ่าเข้าที่ละเข้าที่ละ
วิ่งผ่านแถวนี้บ่อยนะคะ
<laughs>
วิ่งผ่านแถวนี้บ่อย เพราะว่าพอดีมาจับปลานวลจันทร์นี่แหละแต่ว่าเป็นบ่อซีพี
อ๋อที่พี่ก็เลี้ยงเหรอ
เออ
ซีพีเขาไปเลี้ยงบ่อช้างนะคะ
นะครับก็ถ้าใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลาก็ติดต่อเพชรได้โดยตรงนะครับ
ไม่น่าคิดจะของมาจับแล้ว
ดึงเลยนะดึงดึงดึงปากถุงอย่างเดียวเลย
หรือว่าท่านใดจะขายปลาสดนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับกับเพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ อันนี้มาที่จันทบุรีนะครับ บ่อน้องเอ็มนะครับ
ขอดูตัวที่เป็นยังไง
<laughs> วันพี่เอาน้ำเข้าไปเท่าตัวเลยครับ อ่าให้ปรับสภาพความเค็มด้วยอุณหภูมิด้วยนั่นแหละ
นี่ถ้าลงบ่อยผมก็เรียบร้อยเนาะ
อืม มันก็จะบอกว่าขอบพระคุณมากครับถ้าลงบ่อปลากระพงนะครับ
ไล่ ไม่พอมันด้วยแหละเนี่ย
สองร้อยตัวไง
ช้างหมั่นไส้จับมาตัวมาปล่อยตรงนี้เรียบร้อย
<laughs> เออ
มัดไว้แค่นิดเดียว
พี่ลงบ่อนี้เสร็จพี่ไปลงบ่อหลังให้ผมต่อนะไอ้พัดมาพอดีเลยพัง
บ่อหลังแม่งยิ่งกว่าน่ากลัวใช่ไหม
เออวันนี้ขอบคุณสำหรับน้องเอ็มด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆชาวจันทบุรีนะครับ
เดี๋ยวปลาดงดิบใส่ข้างล่าง
บ่อหลังนี่เลี้ยงจระเข้ไว้หรือเปล่าได้ก่อน
ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันกับทาง
เดินผ่านไม่ได้พี่
YouTube นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สอบถามมาได้ครับกับหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้านะครับกับเพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ
มันก็มีรอยๆอยู่ในหินนะ
อ้าว ออกไปแล้วอ่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ